안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงความปังของ member คนแรกนะครับที่ถูกเปิดตัวมาจาก BABYMONSTER นั่นเองนั่นก็คือฮารัมนั่นเองนะครับสาวน้อยวัย 15 ปีฮารัมจากเบมอนนะครับในตอนนี้ได้สร้างความปังใหม่กับยอดวิวในช่อง YouTube นะครับแต่ว่าเป็น YouTube ของ YG นั่นเองกับคลิปเปิดตัวฮารัมนะครับเป็น Live Performance สำหรับการโชว์เสียง vocal ที่ทรงเสน่ห์และ unique แบบสุดๆเลยของฮารัมนะครับหลังจากที่ปล่อยคลิปออกมาเนี่ยแฟนๆก็คือฮือฮากันมากๆเลยกับสาวน้อยชินฮารัมนะครับและน้ำเสียงที่มีความ unique เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแฟนๆเนี่ยเข้าไปฟังการร้องเพลงของฮารัมกันอย่างมากมายเลยพร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่นะครับตื่นเต้นกันไม่ไหวรู้เลยว่าเหล่ามัมหมีเนี่ยติดตามรอคอยการเปิดตัวของ member จาก BABYMONSTER กันมากขนาดไหนทันทีที่ลงคลิปมานะครับยอดวิวเนี่ยก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยยอดเทรนด์ทวิตเตอร์หรือว่าการพูดถึงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็ตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดนี้เนี่ยได้มีการออกมาอัปเดตนะครับว่ายอดวิวของชินฮารัมกับการแสดง Live Performance นะครับเปิดตัวเป็นคนแรกของ BABYMONSTER นั้นมียอดวิวเนี่ยถึง 3 ล้านวิวนะครับก่อนที่จะถึงระยะเวลา 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันด้วยซ้ำนะครับยอดวิวพุ่งขึ้นรวดเร็วมากเลยจริงๆและในตอนที่เรากำลังอัดคลิปวิดีโออยู่นี้เองนะครับยอดวิวของชินฮารัมนะครับกับ Live Performance เนี่ยก็มียอดวิวอยู่ที่ 4 ล้านนะครับโดยใช้เวลาเนี่ย1วันกว่าๆเท่านั้นแถมยังคลิปนี้เนี่ยติดอยู่ในอันดับที่ 13 เพลงมาแรง YouTube ประเทศไทยด้วยใช้เวลาไป 1 วันนิดๆเท่านั้นนะครับแต่ว่ายอดวิวเนี่ยทะลุ 4 ล้านไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยยอดไลค์เนี่ยก็มากถึง 2.5 แสนไลค์นะครับแถมยังติดอันดับที่ 13 เพลงในมาแรงตอนที่เรากำลังอัดคลิปนี้อยู่ด้วยแสดงว่าเหล่ามัมหมีไทยเหล่าแฟนไทยเนี่ยรอคอยการเปิดตัวของ BABYMONSTER กันมากๆและหลายๆคนเนี่ยโดนฮารัมตกไปเพราะเสียงสุด unique แล้วก็ความสามารถทางด้านการร้องที่สุดยอดไปเลยนะครับเด็กน้อยอายุ 15 ปีเท่านั้นแต่ว่าสามารถร้องเพลงได้ปังขนาดนี้เลยอายุ 15 ก็มาเป็นสาวเปมอนแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่า 15 ยังปังขนาดนี้ถ้าโตขึ้นอีกเพิ่มทักษะเพิ่ม skill การร้องฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ยฮารัมก็จะเป็นคนที่มากความสามารถและก็มีทักษะทางด้านการร้องที่ดีมากๆเป็นศิลปินที่ดีอีกหนึ่งคนเลยจากทาง YG Entertainment ที่มีเสียงร้องที่ unique แล้วก็น่าจดจำนะครับชินฮารัมจาก BABYMONSTER นั่นเองใครที่เป็นแฟนคลับของฮารัมหรือว่าในตอนนี้โดนน้องฮารัมตกกันไปแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและใครที่รอการเปิดตัวของ BABYMONSTER กันอยู่มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเช่นเดียวกันนะครับคนแรกเปิดตัวมาแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า member คนที่ 2 นั้นจะถูกเปิดตัวมาในวันไหนเพราะว่าล่าสุดนี้เนี่ย 4 ทุ่มที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่มีการปล่อยคลิปใหม่ออกมาของ BABYMONSTER คนต่อไปเลยหรือว่าจะปล่อยอาทิตย์ละ 1 คนก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอติดตามกันนะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้มาคอมเมนต์พูดถึงชินฮารัม BABYMONSTER member คนแรกที่ถูกเปิดตัวมาพร้อมกับน้ำเสียง Vocal ที่ทรงเสน่ห์และ unique มากๆ ชินฮารัมอายุ 15 มาเป็นสาวเบมอนนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง อายุ 15 ก็มาเป็นสาวเบมอน